หาร
ภัตตาหาร
ปัจจัยสี่
ปัจจัยสี่
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
ปัจจัยสี่
ปัจจัยสี่
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
เป็นต้น
เป็นต้น
สิ้นกาลนานเทิน
สิ้นกาลนานเทอญ
เดี๋ยวลำดับต่อไปเราจับป้าว่าป้าจะถวายข้าวมาก่อนนะป้าข้าวเป็นหม้อเลยนะ
ป้าถวายข้าว ถวายข้าว
มีเงินทองหอยเต็มหม้อเต็มไหนะป้านะอ่านับสองหนึ่งโต๊ะครับ
เออล้นหม้อล้นไหเลยอ้าวหนึ่งสองสาม
อ่าสองหนึ่ง วันนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวจับอ่าเดี๋ยวก็จะจับพร้อมๆกันเดี๋ยวให้
เออ อ้าวทีนี้อ้าวประเคน
อ่าประเคนป้าอ่ะ
อ้าวหนึ่งสองสามประเคนโยมให้แล้วนะ
ลักษณะ ลักษณะลักษณะไม่ออก
อ้าวให้แล้วด้วยวาจาด้วยการประเคน
ลักษณะอ่า ป้าขยับถอยหลังเดี๋ยวพระอาจารย์ท่านจะนั่งเอง
เดี๋ยวพระพระนะ
นั่งกันอยู่ตรงโต๊ะป่ะ
พระอาจารย์อย่าจับอย่าจับมัน
โยม โยมไปทางโน้นไปตั้งวงเล่นไพ่
ตั้งวงชอบใจ
เรื่องจริง
ชอบใจชอบ
เรื่องจริงเลยค่ะ
อาจารย์รู้ใจจังเลย
ชอบ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอให้เอ่อท่านฉันก่อนค่ะท่านฉันก่อนแล้วก็จะตั้งวง
ชอบชอบใจ ชอบใจ มาพระอาจารย์ เดี๋ยวนี้สวยขึ้นนะเนี่ย
อาจารย์บอกตรงนี้
ฮะ
จำไม่ได้
คุณแป๋วให้คุณ
อันนี้ให้ถึงไปด้วย
งาน
บอกว่าเปลี่ยนทรงผม
เปลี่ยนทรงผม
เออก็เลยบอกว่า
จำไม่ได้จำไม่ได้
ใช่ไหม
บอกแล้วขาวขึ้นสวยขึ้น
ไหวไหม
อ่านี่นี่ขอพระอาจารย์จะเข้าห้องน้ำไหมครับ
สาวสาวลงสาวลง ช่วยยกหน่อยช่วยยก
รถไฟ
ป้าไปเข้าห้องน้ำ
เออ
เจอเลยค่ะเจอเลยค่ะ
ไปอ้าวมา
หาเลขแล้วหาเลขแล้ว
เอาขยับเข้ามาหน่อยขยับเข้ามา
ต่อ
หกแปด
หน่อย
อุ้ย
เก้าหกแปด
หนูเห็นเลขเจ็ดอีกแล้ว
เราตะพรนี่ปลาส้มอยู่นี่นะ
เจ็ดหรือหนึ่ง เจ็ดหรือหนึ่งอุ้ยบ้านบ้านโกวันนั้นเจ็ดตัวเดียวมันล่มเลยเต็มขันเลย
ให้ฟัง ไป
เอ๊ะปลาส้มอยู่ไหนปลาส้มอยู่ไหน
ใช่ เจ็ดตัวเดียวมันล่มเลยพี่ติ๋ม
วันไหน
อ๋อ มองไม่เห็น
วันที่ละบ้านไอ้เจี๊ยบอ่ะ
เยอะมากเลยวันนี้
บ้านในเจี๊ยบไหนวะ
เอามา
บ้านไอ้เจี๊ยบ
นิมนต์ไปทำบุญเลขเจ็ดตัวเดียวครึ่งตัวเท่า
น้ำพอไหมพระอาจารย์
ขึ้น